ลุ้นกัน
ขวัญจะเอ็ม
มาลุ้นกัน
แกได้
สวัสดีค่ะ
กระดาษเอาไว้ป่ะเนี่ย
ย่าของเจ้าใหม่เลย
โอ้ย ปีใหม่ก็ซื้อมาอยู่ดอกว่ากระดาษกระดาษเห็น
ไม่นะคำว่า
ซื้อไหมเนาะ
ว่ากระดาษ ข้ามาข้ามากระดาษซื้อไม่กับชีพวกพวกรถเนาะ
โอ้
ใจเอ็มจับได้ของน้องปุ๊
ไม่ยังบาทเนี่ย
สีชมพูอะไรไม่รู้สีชมพู
ว้ายไม่สุภาพเหรอบาทเนี่ย
เฮ้ ยสีชมพู
เห็นสีก่อนแล้ว
ไอ้ปุ๊ซื้อยังไงบาทเนี่ย
ยังอ่ะสีชมพูอ่ะ
หน้าหนาวไง
ป้า ป้า
บอกผ้าห่มบ่
แล้วไม่ยาชี
อ๋อ
หน้าหนาว
โอ้
แต่ต้องใช้หน้าร้อน
โอ้ เดี๋ยวลุ้นกันข้างในมันคืออะไรข้างในมันคืออะไร
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
กองบากไงหนึ่ง
โอ้ย
พัดลม
ตั้งโต๊ะ
หนาว
เดี๋ยวนะ
หนาว
ข้างนอกกล่องพัดลมข้างในกล่องพัดลมอยู่บ่นี่
เรารู้แล้วว่าย่าชีอยากได้พัดลม
โอ
ไม่แน่นะบางครั้ง
้
เนี่ยนะ
มันก็จะแบบแตกต่างนะข้างนอกข้างในอ่ะ อาจจะเป็นกล่องพัดลมข้างในเป็นกล่องเพชรใครจะไปรู้
เอ้ย
เออ
เออ
ต้องดูใช่ไหม
ต้องดู
เอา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 แกะอ่ะ
รู้สึกว่าเป็นพัดลมของร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ไปลุง
มอเตอร์ทองแดงแท้ด้วยนะโอ้โห
ลุ้นก่อนที่รีบเป็น
ป่าลุ้นด้วย
ป้าก็ยังลุ้นว่ากล่องของขวัญคืออะไร
ว้าวเป็นพัดลมครับพัดลม
พัดลมอ๋อ
อ่า
อ่าโชว์โชว์
จะได้ว่าคนจริงใจข้างนอกข้างในเหมือนกัน
เออ
โอ้โห
ไม่ไม่หลอกไม่หลอก
ไม่หลอกไม่หลอกพัดลม
อ่า
โอ้
สีชมพู
เออ
ยสีชมพู
สีสวยเลย
สีชมพูด้วย
ชมพูหวานแหววเลย
อย่าพกไปกรุงเทพด้วย
พอดีเราขึ้นบ้านใหม่จะเอ็มพอดีเลยเอ็มซื้อซื้อที่ใหม่ขึ้นบ้านใหม่
เออ
ครับผม
โอ้
ได้พัดลมใหม่
พัดลมใหญ่เลยจน
โอ้โห
เออใหญ่ตัวนี้
สวยมากเลย
สวยมากโอเค
เออ
อืม
ยอดลุ้นทีหลังก็ได้พัดลมแล้วหน้าหนาวอย่างนี้
สาธุ
ขอบอกไว้ก่อนนะไปก่อนนะพัดลมไม่ขอเข้าใกล้
อืม
มันหนาวขอเข้า
หนาว
เอาเอาเอาไว้เปิดหน้าร้อนเอาไว้เปิดหน้าร้อน
กองไฟดีกว่า
เออ
เข้าเข้าผิงไฟดีกว่า
ใช่ครับ ก็เป็นของขวัญนะครับที่จับได้ร่วมจับฉลากกับลุงป้าแล้วก็ทีม
ใครได้จับให้ลุงลุงจับ
ใคร
ยูทูบเบอร์
ลูก
ให้หรือเปล่า
ใครเป็นคนจับ
จับจับให้
ลุงจับให้วันนั้นน่ะลุง
มืออะ
อืมขอบคุณลุงช่างนะครับผม
จับแทน ได้พัดลมไปอ่ะเหมาะกับหน้าหนาวมาก
หมาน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 
จับปั๊บในกองใหญ่เลยบ่
ไม่ยาชี้จ้องตั้งนานแล้ว
อ๋อย่าจ้อง
ยาชีได้ยังอะฮะ
เออช้าแล้วลืมแล้ว
เราจะไปให้คลิปไปก็
โอเค
อ๋อ
ลูกลูกลูกกันบาท
เดี๋ยวเอาใส่กล่องนะฮะ
มิว
ของลูกของ
นะจากนี้
ตอบเลย
หลาน
ก็เตรียมเดินทางกลับ
มิว ตอบนี่
ไปยาชิ
เนาะ เจอกันอีกครั้งสามเดือนข้างหน้า
สามเดือนสามเดือน
สามเดือนเหมือนสามวัน
เฮ้ยจ่าจะไปไหน
เอ้าผู้
ไป
ยังไม่รู้
ตกข่าวอีกแล้ว
กรุงเทพ
เรื่องเลย
โอ้โหผู้ตกข่าวผู้ตกข่าว
ไปเป็นเด็กกรุงเทพเนี่ยเนี่ย
นี่เพิ่งมา
เอาแล้วจะไม่ได้มาบอกไม่ได้
อาแจ้งแจ้งแจ้ง
ใช่
เที่ยวมาหรอบอก
ใช่ครับ
โอ้
ไปเป็นเด็กกรุงเทพสามเดือน
อื
โอ้โห
ม
สามเดือนแล้วก็มาแล้วก็เที่ยวมาเที่ยวไปอีกเหมือนเดิม
ใช่ครับ
อ๋อแค่สามเดือน
เก้าสิบวัน
แป๊บ
เก้าสิบวัน แป๊บแป๊บ
สามเดือนมันสามอาทิตย์
แต่ว่าก็นะ ก็สามอาทิตย์
สามอาทิตย์
สามเดือนเหมือนสามอาทิตย์
โอ้ไปทินสวยนะ
ปฏิทินรูปปู
ดูหรูหราเลย
เอาคือรุดจ้ะ
แต่มันหลุดนะ
ดูมีคลาส
นั่นไปดึงออกมาก็รุดเหรอคะ
ก็ได้รู้แต่ว่า
มันเข้าได้
ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้
ไหม
อ่าได้ละ
เออ
ปฏิทินตั้งโต๊ะสนใจติดต่อได้นะฮะเก้าสิบเก้าบาท
พอดีไปตั้งที่โต๊ะทำงาน
องค์ปู่อยู่ตรงนั้นด้วยเลย
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ลุ้นแล้ว
เจ๊ปูได้เลย
วันกล่องใหญ่
ได้ได้อะไรวะ
ได้อะไร
อ๋อได้ของไอ้เปรี้ยว
เหรอ
ไปซื้อด้วยกันได้ของกันเอง
เออ
พัดลมคือกันเหรอ
อีเลยคนคนไปซื้อน้ำกันได้ห้องกันเฉย
หม้อหม้อกระทะ
ยังห้องกับแม่ชีกับไอ้แอนกับซื้อน้ำกัน
ต่อไหน ต่อไหน
สามนาที
ต่อไหน ไป
อย่างพี่แอนก็ไปซื้อกับลูก
จะต่อไหนนี่
ปีนี้มันแปลกๆกันนะปีนี้
ต่อไหนพวกเรา
ฮะ
ต่อไหน
ไปแล้วก็
ย่างเลาะน้ำมันตัว
นู่น
พากันได้สี่นาทีเลย
เออ
โอ้ยทำรั้วทำรั้ว
ตอนนี้ก็ไปปลุกหนุ่มๆนะคะไปป้าบอกดูซีรีส์มากเกินไปเอาแบบนี้เลยปลุก
ดูซีรีส์มันเกินไปอ๋อหนุ่มๆดูซีรีส์บอก
เออเอ้าเขากันตรงนี้ก่อนเลยป้าเอ้ย
ออกมาไม่ได้เลยออกมาไม่ได้ไม่ได้เห่าเลยเห่าอะไรตั้งแต่เช้าเลย
เดี๋ยวจะปิดครัวแล้วเดี๋ยวพอปิดเสร็จก็ปิดครัวเลย
ได้ออกมาแลนแล้ว
เออ
ดอกฟักเขียนมันง่ายเลยเนาะ
อืมดูดิดอกสวยๆนะ
ถือกี่กล้องใครถือกี่กล้อง
ถือสองกล้อง
ให้เข้าด้วยหน่อย
ภาษาอะไรอยู่
ให้ภาษาถือ
ภาษาของป้าแตน
เดี๋ยวเราเข้าไปตัดเอาผักชีนี่มันกินไม่อร่อยนะแต่ว่ามันก็สวย
ทางกะละมังไปซะนี่เด้ดอกอันนี้
มันบุบเลยเนี่ย
ป่าเนาะปุ๊บแล้วเนาะมันบางๆ
หมอว่ะ
นี่เด้ดอกอันนี้
เปลี่ยนว่า
บานมาเป็นดอกนี่เด้ทางลิกานี่ก็เป็นนะ
ภาษาภาษาจอจอ
มองไหนวะดิวะ
เอาคือเปิดกุญแจอยู่สะ
เขาไปใส่ไปแล้วสุดตื่นเลยสุดตื่นเลยสุดตื่นเลยไปใส่โอ้ยไม่คือว่าไม่เป็นใจเลยเนาะ
ไม่ฮะ
ตื่นเลย
เปิดไว้ขนาดมัน
ลูกว่าแม่
โอ้ย
เออ
แสดงว่า
นี่
ตื่นแล้วแต่บ่ลุก
นี่ล้างได้นี่
เอาแล้ว
นี่มันมืด
บุกถึงที่
นู่นหนูมืออันโน้น
ฮะ
เอามืออันโน้น
อยู่หลังนี้
ใช่
เบานุ่
นี่มืดไอ้นู่
ไอ้นี่นู่
ตายแล้วไอ้นู่นภาษาลูกกันน่ะมันต้องขาเลย
มิดจีรีบ่
ฮะเอาแม่สิบโมงแล้วดิ
โมงแล้วสิบโมง
ฮะมันจะไปบวชบอกว่าให้มาทำความดีแต่เช้าสิบโมงยังไม่ตื่นฮะตื่นแล้วแม่บักแป๊ะเข้าขา
เอาแล้วเอาแล้ว
ยังอีกห้องนึงบาดนี้
ปักแป๊ะตื่นแล้วปักแป๊ะตื่น
ยังอีกห้องนึง ทานทางนั้นตื่นก่อนเหรอ
อ่าปู่แบบ
เสียงสนั่นลั่นทุ่ง
เฮ้ย อีกไม่กี่วันจะบวชแล้วเนี่ย
เออว่าซั่น
เจอของจริง
ลุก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 ประธานอันเดียวนี่ก็ไม่ได้เสียหาย ลุก เอาว่า ได้เวลาแล้วได้เวลาแล้ว
เออนู่นนู่นนู่น
เสือตัวเก่าอยู่ แค่ยัง
บ่ทันได้อาบน้ำเลยเนาะ
บอกแป้งเฝ้าตื่นบอกแปะ
ทางนั้นก็ตื่นแล้ว
เขาเข้าผามาส่งให้ตื่นไว้
ใครจะได้เคาะทางนี้ทางนั้นก็ตื่นแล้ว
บ่เคยลองบังหลังบาดจักเทื่อ
อ่ะไป
ไอ้เพียตื่นแล้วบอก
อย่าบอกนะไปเคาะไอ้เปรี้ยวอีก
โอ้ เฮ็ดยังเนี่ย ฉันว่าอยู่ขิงว่าเฮียไปใช้เบิดมันอยู่แปลงผักไม่ได้ด่าเบิด ขิงว่า
โอ้ย
โดนแล้วโดนแล้วนี่นี่
บักฮุงเล่านั่น
มันอยู่หลังบ้านไม่ได้ด่าเบิด
เออเออเออ
เราจะมาซุ่มนุมอยู่นี่บัดนี้ เออ
ปลูกผักบ่
ไอ้คอกหมากันมาแล้ว
ผู้ใดอ่ะ
นู่นละแบบเชื่อ
ข้าวตื่นเนาะว่าสิมาเคาะ
เอา
ลูกพี่
เอทิตื่นแล้วนึกว่าแต่เอทิยังไม่ตื่น
ตื่นแต่เช้าผู้ลูกพี่เขาน่ะ
ตัวอย่างเด้อ
เออ
มันใส่ถุงเท้าเรียบร้อยเตรียมทั้ง
ไปไปไปกินข้าวนอกปูตำทั่วทาแล้ว
เอ้ยเอ้ยยิ้ม
มันแต่งตัวแล้วมันแต่งตัวถึงไปแล้วนี่
เอ
หาผาซื้ออาจารย์บอกออกไปแล้ว
อ
ป้าไอ้สิมันขึ้นมันจบงานมันทาบักนู่นทาบักมืด
คอยคอยทาผา
พาพาเขาพามาส่ง
เดี๋ยวยาแป๊บนึงนะ
เขาพามาส่ง
โอ้ก็ได้ก็เยอะมาก
มันหนาวเลย
แต่บ้านอยู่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 บ้านข่อยผัดบกบกบ่เย็นพอสำนีปานไหนนะ
แม่นี่หนาว
บ่บ่ลมบ่ลมปานไหน
อยู่ดอนก็ไม่เท่านี้นะ
แต่ว่า
สิบสององศาเมื่อเช้าอ่ะ
เรามากับตายายเราก็ผิงไฟธรรมดาเนาะ
ผู้เฒ่านะคะแล้วถึงไฟ
ผิงไฟแต่ว่ามันสายมาสำนีมันกับบ่ได้มีลมมีอย่างแล้ว
ก็อุ่นแล้วบอก
มามามากินข้าว
บ่ได้อุ่นแล้วเขาตักกินเลย
เยี่ยม
เอาอิ่มแล้วก็ออกอีมิวไม่รู้จะไปเล่นกินข้าว
จะเล่น
กินเขากินเขา
ไม่ไม่จะกะทีแล้ว
ไปตากผ้าเด้อโอ้ยเอฟพียังบอกให้ได้มาไม่ใช่เหรอ
แต่มันไปก่อนก็ได้แล้วก็มันนักกันโทษมันเอา
รีบไปเลยตักผ้าตักผ้าไว้
มามามากินข้าวเดี๋ยวส่งหนาเลย
ประดาเสื้อถ้วยมันเนี่ยมันหอนแล้วบ่ถ้ามันหอนเสื้อถ้วยมัน
ฮะ
ไปหอดเงินเลยได้ยินเสียง
เออหอนเทินสิคนละมันว่าสิออกมาแล้วมันว่านะ
มาสี่โมง
อืมเอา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 ครับ
ถ้าลูกไม่อยู่กันบ้านมาบอก
ไม่ทันมั้ง
เมื่อกับเอฟซีบอก
ฮะ
เมื่อเรื่องผลมือเนาะ
มาลุงพันย่างแต่ละละเมอจะมาคืนนี้
ไลฟ์สดแล้วลุงจะไลฟ์สดละมือเลยกันละ
ก็ยังรุ่นน้อย
ขนาดบ้านเดียวยังพูด
น้ำมนต์ลำไหมครับ
ไม่ลำ
เห็ดไงเลยเหรอ เห็ดมาห้องนี้เลยเหรอ
เต็มเลย
ยอมเลย
มาฮะ
อืม
เอา
ถ้ามันแรงดิน
ไปแรงเลย
เฮ็ดปุ่นบ่
คือ รวมพลังค่ะ
แกะน้ำพึ่งไป แกะกินพวก เห็ดตุนเห็ดอะเนาะ
เอาขึ้นยาก
กินลงหน้า
มันก่อน
ฮะ
มันหลังไฟดี มันช่วงนี้มันเป็นเดือนไม้นะ
เอาไปทางไหน
นี่ได้หลังบ้านชิด
เลาะลงไปหันเลยบ่
อืมมันยังเอาลงได้ไง
อืม
อย่างอื่นมันเอาลงเนี้ย มันแห้งแล้วก็เผา อืม แต่ว่าพวกแต่ว่าพวกเป็นเบอร์ไม้น่ะมันเอาไว้ได้อยู่แต่ว่าพวกอัน
เอาไว้กินตอนเช้า
กิ่งไม้งาไม้นะ เอาไปง่ายกินไปกินไปง่ายจัดการเนี่ย
มาแกะไปทิมไปหันเลย
อืม
คือกระตัดตัดตัดเล็ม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 อยู่หันละ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเนาะไปซีใส่ ไม่ค่อยกินไปคอยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เรียกมันแล้ว
อืมมือวานนี้น้องตัวเอ้ยมาเถิน
ผู้ใด
อยู่
เราบ่เบิ่งคลิปยายคอยว่า เอฟ ซี เข้าไปเบิ่ง
ยาระวังเลย
เราก็จะฮอดแล้ว เลยค่ะมาอยู่ที่
อ้าวสากินแล้วปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่คนมา
เราจ้างมาเพื่อนตั้งหากมึง
อืม
เออ
แล้วคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
จ้างไปเลย
สวัสดีค่ะ